อ่ะทำไมทนายหลายๆคนถึงชอบพูดแต่เหตุในการฟ้องหย่าฟ้องหย่านู่นก็ฟ้องหย่าได้นี่ฟ้องหย่าได้นู่นฟ้องหย่าไม่ได้นี่ฟ้องหย่าไม่ได้เออทำไมวันๆพูดแต่เรื่องการฟ้องหย่าฟ้องหย่าแล้วถามว่าทุกกรณีเลยไหมที่เราจะต้องฟ้องหย่าแค่การที่ว่าเรามีปัญหากับสามีเรามีปัญหากับภรรยาเราเนี่ยคือเราจำเป็นต้องฟ้องหย่าทุกกรณีไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันนะคะเอาจริงๆเนี่ยที่ทนายหลายๆคนหรือส่วนตัวเราเองเนี่ยก็มักจะพูดว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ฟ้องหย่านะเรื่องนี้มันสามารถฟ้องหย่าได้ไม่เรื่องนี้อาจจะฟ้องหย่าไม่ได้อะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้เป็นเหตุในการฟ้องหย่าตามกฎหมายคือสาเหตุที่พูดแบบนี้เนี่ยถามว่าทุกกรณีเลยหรือเปล่าที่เราจำเป็นที่จะต้องฟ้องหย่ากรณีที่เรามีปัญหากับคู่สมรสของเราจริงๆนะคะการที่ว่าเราพูดกันอย่างเงี้ยว่านู่นคือเหตุฟ้องหย่านี่คือเหตุฟ้องหย่าไม่ได้แปลว่าทุกกรณีเราจำเป็นที่จะต้องฟ้องหย่าเออคือการหย่าเนี่ยมันการทำให้การสมรสสิ้นสุดเนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆค่ะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องฟ้องหย่าเท่านั้นแต่กรณีที่เราต้องฟ้องหย่ามันคือกรณีไหนบ้างกรณีที่ฟ้องหย่าที่ทนายมักจะพูดเหตุในการหย่าหย่าหย่าเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่า กรณีที่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมที่จะจดทะเบียนหย่าให้เรา จดทะเบียนหย่าคือการที่ว่าทั้งสองคนสามีภรรยาเนี่ยจูงมือกันไปที่อำเภอหรือว่าไปที่สำนักงานเขตเพื่อที่จะไปจดทะเบียนหย่ากับนายอำเภอนายทะเบียนเนาะว่าโอเคฉันขอให้การสมรสของฉันสิ้นสุดลงเออขอหย่าร้างกันทั้งสองคนนี้ฉันขอเออฉันขอยกเลิกสัญญาการสมรสแล้วกันอะไรประมาณนี้นั่นคือว่าวิธีที่สามารถตกลงกันดีๆได้ว่าเราสองคนหย่ากันและตกลงที่จะแบ่งทรัพย์สินร่วมกันทุกอย่างคือแบ่งทรัพย์สินได้ตกลงได้ก็คือไปหย่ากันเองโดยที่ไม่ต้องฟ้องหย่า แต่กรณีที่ต้องฟ้องหย่าก็คือว่าไม่สามารถตกลงกันได้อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมหย่าให้หรืออีกฝั่งหนึ่งเขารับไม่ได้กับเงื่อนไขที่เราเสนอไปว่าฉันต้องการให้เธอแบ่งสินสมรสให้ฉันประมาณนี้นะมันจะต้องแบ่งนะสินสมรสส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้แบ่งกันยังไงถ้ามันตกลงกันไม่ได้เราก็มีความจำเป็นต้องฟ้องหย่าและขอแบ่งสินสมรส เออเนี่ยแหละค่ะคือกรณีที่เพราะอะไรคือเหตุผลเพราะอะไรทำไมทนายมักจะพูดว่านี่คือเหตุฟ้องหย่านั่นคือเหตุฟ้องหย่าไม่ได้แปลว่าการที่เราสองคนเนี่ยมีปัญหากันจำเป็นที่จะต้องฟ้องหย่ากันทุกกรณีถ้าคุยกันได้ตกลงกันได้ไปจดทะเบียนหย่ากันเองก็ได้ไม่ได้ผิดกติกาอะไรจดทะเบียนหย่ากันเองได้เลยไม่ต้องเสียเงินจ้างทนายไม่ต้องเสียเวลาขึ้นลงขึ้นศาลแต่ถ้าเกิดว่าตกลงกันไม่ได้นั่นแหละค่ะเราจะต้องใช้ผลทางกฎหมายในการบังคับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งเขาบังคับเอ่อถูกให้อีกฝั่งหนึ่งเขาปฏิบัติตามกฎหมายเนาะอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่ว่าทุกกรณีจำเป็นต้องฟ้องหย่าเสมอไปค่ะเราต้องดูตามข้อเท็จจริงด้วยเพราะบางกรณีถ้าตกลงกันได้ทนายเองก็ไม่แนะนำให้ฟ้องหย่าฟ้องไปทำไมเสียเวลาเนาะใช่ไหมอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย